บักขาไม่ก่อน มันเป็นเพลงสะ นั่งรออยู่ตรงนี้ก่อนนะคะคุณสวย
ว้าว
เช็ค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 
นี่แหละนี่แหละเขาเรียกผมอย่างนี้แหละ ผมก็เลยอด เวลาอยู่ห้องผมก็เลยอดที่จะฟาดเขาไม่ได้ไง
โจโจ้โจโจ้ โจโจ้เงียบก่อนได้ไหม
ที่รักจะทำร้องเพลงอะไรเหรอคะ
ร้องเพลงช้าๆซึ้งๆ
ไม่ปฏิเสธด้วย
ที่ให้ทุกคนฟังในวันนี้ครับ
ที่รักงั้นเดี๋ยวหนูรอตรงนี้นะ เดี๋ยวหนูรอตรงนี้นะ
ไปนั่งอยู่ท้องผุนไป
หนูอยากนั่งรอตรงนี้ให้กำลังใจที่รักอ่ะ
โอ้เอา
เพลงช้าเพลงเร็วคะ
เพลงช้าเต้นได้ไหมล่ะ
อ๋อเพลงช้า
ใช่ เต้นให้ได้ไหม
หนูอยากนั่งอ่ะหนูเหนื่อย
หนูเหนื่อยอะไรหนูร้องไปนิดเดียวเอง
ห นูไม่รู้คำที่จะเต้นเพลงพี่เลย
เอาทำไม หนูก็เต้นไปตามจังหวะไงขนมต้มตียังไงหนูก็เต้นอย่างนั้น
โอ้โห ไปคอนเสิร์ตครั้งก่อน
อ่ะ
ดวงตะวันรับหนูจะเต้นยังไงคะ
ผมก็ยังเห็นหน้าเวทีพี่เขากระโดดอยู่นะเพลงนี้
อะไรนะ
พี่เขากระโดด
หน้าม้าทั้งนั้น
ไม่มีหรอกเดี๋ยวจัดผลงานเพลงช้าๆโอ้ช้าๆช้าๆซึ้งๆสักหนึ่งเพลงแล้วกันครับ
เฮ้ยไป
ฮะ
ผมรู้แล้วคุณจับไปแบบนี้คุณเหมือนใคร
เหมือนใคร
คุณเหมือนพี่ไผ่พงศธรมากเลย
วันนี้ก็กราบขอบคุณพี่ไผ่พงศธรนะครับที่เล่นเพลงเสียอาการผมวันนี้ครับ
วันนี้พี่ไผ่พงศธรเขาเล่นเพลงคุณด้วยเพลง
ใช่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 
เสียการหรือเปล่าวะที่เปิด
ใช่ใช่เสียอาการ
เพลงเสียการแล้วก็ไปขายลูกสิ้น
อ่า
แล้วเล่น TikTok ไอ้ไผ่มันเนี่ยยืนขายลูกสิ้นแล้วเล่นเพลงไป
อ่า
นะครับถ้าพี่ไผ่ได้ยินก็โพสต์สุดท้ายคู่ขนานโบกมือบ๊ายบายก็เล่นด้วยนะครับพี่
พอแล้วพอแล้วพี่ไผ่เล่นเพลงเดียว มาไปกันต่อเลยดีกว่าครับ ในกลางดึกคืนหนึ่งฉันฝัน ถึงเธอภาพเธอยังคงสวยงามอย่างเคย มันก็ตั้งนานแล้วที่เรา ได้เจอแต่ฉัน ไม่เคย ลืมเธอสักที ฝันถึงแฟนเก่า ในฝันมันช่างดีเพราะมันไม่เคยเก่า เหมือนว่าเธอยังอยู่ตรงนี้พอด้วยเรื่องต่างๆมากมายในวันนั้นที่ทำให้เราไม่ได้ไปกันต่อจนถึงวันนี้ได้แต่สงสัยว่าถ้าวันนั้นฉันได้ทำเธอเสียใจเรายังจะรักกันอยู่ไหมเธออยากจะหายไปใช่ไหมแล้วถ้าวันนี้ฉัน ต้องเจอความสุขใช่ไหมก็ทำได้แค่สายไปพ้นให้วันนี้ฉันทำได้ฝันถึงแฟนเก่า ผมถอดขาไม่มาแล้ว เนื้อเพลงหาย มาฝนตกไหมกับผมหน่อยแล้วกัน เป็นคู่ลีลาศของผมในวันนี้ โจโจ้พร้อมหรือยัง ฝนตกอีกแล้วคืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนไหน ตัวฉันจะใช้ชีวิตไปแค่ผ่านผ่านไปเท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แต่ไม่ตั้งใจเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมจะสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นในคืนนี้ แบบนี้ก่อนเข้านอนเป่าผมไม่ดีฉันกลัวเธอจะไม่สบายที่เข้ามาเธอกดมันแบบไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คิดอะไรแค่กลัวจะไม่สบายเท่านั้น เท่านั้นแค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหมจะสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพอจะไป Yeah แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อะไร มันเป็นขนตา นี่ไงน่ารัก แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้นมีฝนตกไหม จะสบายดีไหมเธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้นมีเขาใช่ไหมและคนคน นั้นดูแลเธอดีหรือเปล่าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แต่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เฮ็ดยังเนี่ย โอ้เฮ็ดแดงไง
คุณเสียวไหม
บัวขี่หูปักหลายหนึ่ง
เสียวไหม ฮะ
ขี่หู
คุณเสียวไหมเอาอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
โอ้
เดี๋ยวหลับตาสิหลับตาด้วยหนึ่ง
หลับตานะ
สองสาม เป็นไงไป ไหวหรือเปล่า ไหวไหม
เอาอะไรมาเนี่ย
ไหวไหม ไหวไหม ไปไหวไหม เอ้ยนุกว่านุกไม่ไหวแล้วแหละ
ว่าแล้ว มือคีย์บอร์ดเนี่ย
เฮ้ย ถ้าได้น็อตไปอยู่บ้านหลังเดียวกันกับเราเนาะ
ฮะ เป็นยังไง
แล้วให้น็อตเล่นดนตรีนี้เช้าเย็นเช้าเย็นน่ะ
ให้เล่นทำไมเนี่ย
เวลาคุณอาบน้ำเสร็จแล้วคุณออกมาผมอาบน้ำเสร็จแล้วออกมาเนาะคันเขาแบบน็อตเล่นดนตรีแต่ได้แล้วเขามองตากันพอดีเนาะ
คุณไม่ต้องห่วงเรื่องมือคีย์บอร์ดนั่น
ทำไม
ออฟสเตฟัส
เศร้า
เอ้า ทำไม
เขาเล่นแต่ได้บอกอัพแป๊ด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 
มันกำลังฝึกฝนอยู่
แจ็คมันเหลี่ยมยังของมัน
มันเล่นดีเด้มันฝึกได้สองมือเล่นได้เป็นเพลงแล้ว
เท่งยังวะ
โอ้ยบนดวงจันทร์แล้ว The Best เอ้าหัว